สวัสดีครับพบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัย วันนี้มาฟังข่าวชาวบ้านกันบ้าง นะครับเป็น เป็นข่าวซึ่งผัวเมียทะเลาะกัน จริงๆแล้วผัวเมียก็ทะเลาะกัน ทุกวันแหละครับ วันหนึ่งก็เป็นหมื่นหมื่นแสนแสน เป็นล้านคู่อ่ะผมว่านะ ลิ้นกับฟันไง มันก็ต้องมีปัญหา กัน อยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่า ไม่เป็นข่าว แต่ผัวเมียคู่นี้เป็นข่าวครับได้รับความสนใจ จากสื่อมวลชนโดยเฉพาะสื่อกระแสหลัก คือตอนนี้ก็ต้องเห็นใจนะครับว่าสื่อกระแสหลักนั้น ต้องนำเสนอข่าวทุกวัน และข่าวต่างๆนั้นมันก็แข่งกันไง ตอนนี้ ช่อง สื่อ กระแสหลัก จะเน้นในการทำข่าวครับ แต่ก่อนก็จะมีละคร มีหนัง มีเกมโชว์ แต่เดี๋ยวนี้ก็หันมา ทำข่าวกันก็เลยต้องฟาดฟันกัน แล้วมันต้องทำทุกวัน วันหนึ่งก็เป็นสิบข่าวยี่สิบข่าวแล้วเจ้าข่าวที่ไหนล่ะ ก็เอาทุกเรื่องอะครับ มาเล่าให้ฟังนัดมาสัมภาษณ์มาพูดคุยครับ กรณีก็คือสาวนักธุรกิจพันล้าน พันล้านจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปเขาว่าพันล้านก็พันล้านอยู่ภาคอีสาน แล้วก็โดนผัว ทำร้าย เลือดอาบหน้า แล้วก็โอนทรัพย์สิน ไปให้คนอื่น โดนต่อยหูฉีก เย็บสิบเข็ม แล้วก็หย่ากันไปละ นะ เหตุการณ์นี้เกิดนานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งเกิดนะ เกิดนานแล้วแต่มาเพิ่งเป็นข่าวนะครับผม ปรากฏว่า เขา ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะ แล้วก็ปรากฏว่า ไอ้เรื่องที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะ เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ห้าสิบเจ็ด นี่เท่าไหร่วะ สองห้าหกหก <laughs> ถูกทำร้ายสองครั้ง จริงๆครั้งเดียวก็เกินพอแล้วนะทำไมปล่อยเขาทำร้ายตั้งสองครั้ง ย้อนไป หกเจ็ด ปีก่อน เธอหึงหวง เพราะผัวเธอไปยุ่งกับเด็กเอ็นในกลุ่มปาร์ตี้ออฟโรด ทะเลาะกัน แล้วเธอก็โดนตบโดนต่อยจนหูฉีก เย็บสิบเข็มเฮ้ยมันมันน่าไม่น่าเป็นไปได้นะ สมมติผู้ชายนะ สันดานผู้ชายทั้งหมดนะ ในฐานะที่ผมมีประสบการณ์ด้านนี้ เวลาทำผิดอะ และเมียจับได้อะ เขาไม่ทำร้ายผู้หญิงหรอกครับเขาจะออดอ้อนเขาจะออเซาะเขาจะอะไรแล้วก็คืนนั้น เมียก็ต้องโดน <laughs> โดนขอโทษไปสักทีสองทีนะมันเป็นอย่างนั้นแต่นี่ไปตบหูฉีกเลยนะเว้ยสิบเข็มเลยอันนั้นนานแล้วนะเพิ่งมาพูดวันนี้ จุดแตกหักก็คือ ปีนี้อ่ะ อ๋อยังอยู่มาอีกจนปีนี้เลยนะเดือนสิงหา ก็ปรากฏว่า เขาไม่อยู่บ้านหายออกจากบ้านสองสัปดาห์ แล้วก็ไปถามดีๆ ก็โดนด่า เบื่อรำคาญไม่อยากเห็นหน้า อะไรๆก็ใส่เธอหมด และไล่ให้เธอ ไปตายกับบุพการีนี่ครับจุดแตกหัก เพราะว่าเธอกำพร้า กำพร้าตั้งแต่เด็กพ่อแม่ตายตั้งแต่เด็ก แล้วก็ปมนี้มาด่าเธอก็เลยโมโหสุดขีด ทำยังไงอ่ะ มันมีตุ๊กตาอยู่ในบ้าน น่าจะเป็นตุ๊กตาปูนหรือตุ๊กตาอะไรซึ่งคนรวยเขาก็มักจะเอามาประดับตกแต่งอ่ะ แต่ปรากฏว่าเอายกตุ๊กตาเนี่ยมาทุบกระจกรถทุบรถมัสแตงป้ายแดง ของผัว แล้วผัวก็เลยอ๋อที่ผัวอยู่ด้วยทะเลาะกันผัวอยู่ด้วยหายไปสองอาทิตย์พอกลับมาก็เป็นเรื่องเลยผัวก็เลย ทำร้าย คิ้วแตกเลือดอาบยาว เลือดไหลมาเป็นถึงแก้มเอาก็เลือดออกก็ต้องไหลเลยวะ ใช่ป่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความ ข้อหาทำร้ายร่างกาย แต่ผัวก็แจ้งความกลับว่าทำร้ายทรัพย์สินคือรถมัสแตง รถคันนี้เป็นสินสมรส มีประกันชั้นหนึ่ง รวมทั้งแจ้งข้อหาลักทรัพย์ ที่เธอไปเปิดตู้เซฟที่เป็นสินสมรสเอาบางส่วนไปขาย <laughs> เพราะผัวไม่ให้เงิน รวมทั้งแจ้งว่ามีชู้ทำให้ทนไม่ไหวจึงฟ้องหย่า ไม่อยากโดนทำร้ายครั้งที่สาม เอาละ เฮ้ยมันเป็นเรื่องมัน มันเป็นเรื่องเศร้านะแต่ผมทำไมหัวเราะ ผมดูถูกผู้หญิงเหรอ ไม่ใช่ครับเรื่องนั้นมันเศร้าจริงๆครับการที่โดนผัวทำร้ายอะนะ มันมันไม่ควรจะเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยมีผัวคนไหนหรอกนะ ที่จะทำร้ายเมีย ผัวส่วนมาก ของประเทศไทยมักจะกลัวเมียครับ กลัวเมียทุกคน ผมรู้จักเจ้าพ่อมาเยอะ เจ้าพ่อซึ่งฆ่าคนตายฆ่าเองบ้างสั่งคนอื่นไปฆ่าบ้าง แต่ผมก็เห็นเจ้าพ่อเหล่านี้ก็กลัวเมียทุกคนแหละครับ ไม่มีใครกล้าหือกับเมียทุกคนเลยจริงๆนะอันนี้ตามประสบการณ์เลย แล้วส่วนมากผู้หญิงที่โดนตบ โดนผัวทำร้าย ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่ผัวเหี้ยผัวเลวผัวระยำผัวเมายาผัวอะไรอันนั้นก็มีอยู่กลุ่มหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่นั้น ผัวจะโดนท้าทายครับ แน่จริงมึงตบกูดิ แน่จริงมึงยิงกูสิอะไรทำนองนี้เวลาทะเลาะกันเนี่ยผู้หญิงเขาจะเสียงดัง แล้วพอท้าทายปุ๊บผู้ชายก็ยับยั้งอารมณ์ไม่อยู่ก็ลงมือทำไปครับ เอามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะอธิบายให้ฟัง แล้วผู้ชายที่โดนเมียทำร้ายมีเยอะนะ แต่ไม่เป็นข่าว เพราะว่า มันก็อายอะเนาะ โดนเมียตบโดนเมียกระทืบมันจะไปเป็นข่าวได้ยังไงอะมันก็ไม่ได้ ที่ผมหัวเราะก็คือว่าเรื่องแบบนี้ สื่อกระแสหลักเอามาไม่ใช่เอามาเพราะเขาทะเลาะกันนะเขาตบตีกันนะไม่ใช่นะเอามาเพราะ ผู้หญิงคนเนี้ย เมียคนเนี้ยชื่อว่าลักษณ์หรืออะไรเนี่ย โยงครับ โยงไปถึงพรรคก้าวไกล บอกว่า ก็อยากให้พรรค พิจารณาคนที่ไปเข้าพรรคหน่อย เฮ้ยคุณสับสนอะไรกับชีวิตไหม การสมัครสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลใครก็สมัครได้ จริง ไปขอใบสมัครเขา หรือเวลาเขามีงานมีปราศัยมีอะไรเขาก็มีใบสมัครให้ ก็เอาใบสมัครมา แล้วก็เขียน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  ปีหนึ่งก็ร้อยหนึ่ง ถ้าตลอดชีวิตก็สองพัน ก็ให้ตังค์เขาไป ก็เป็นสมาชิกพรรคแล้ว พรรคไม่ได้ตรวจสอบอะไรหรอกครับใครก็ได้จะเป็นโจรจะเป็น ขโมยจะฉกชิงวิ่งราว จะค้ายาบ้าค้ายาเสพติดพรรคเขาไม่ได้สอบสวนเพราะเขาไม่รู้ และเขาไม่มีเวลาที่จะมานั่งสอบหรอก มันก็มีในใบสมัครให้ติ๊ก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 ไว้ก็เท่านั้นเองแล้วโยงไปพรรคก้าวไกลได้ยังไงแล้วปรากฏว่า สื่อกระแสหลักช่องที่เกียรติพรรคก้าวไกลก็เอามาตีเอามาขยำเอามาขยี้ ไอ้พวกสื่อไอ้พวกนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม ไอ้พวกด้อม ไม่ใช่ด้อมส้มมานะด้อมอื่นทั้งหลาย ก็มาขยี้ก็มาด่ามาโจมตีว่าพรรคก้าวไกลมีคนอย่างนี้ไปได้ยังไงรับคนแบบนี้ได้ยังไงคนนี้ได้ เฮ้ย มันคนละเรื่องกันนะ ที่ผมขำผมขำเรื่องนี้ครับ ขำแบบนี้ ไปโยงกันได้ยังไงแล้วผู้หญิงคนนี้ ก็หย่าก็หย่าไปสิ เห็นได้ข่าวว่าฟ้องร้องเอา ขอเงินสี่ร้อยล้าน ก็ฟ้องไปสินะ โอ้โหแล้วไปทุบรถเขาอะนะ บางที ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงหรือใครเขาเขาก็รักรถเขาอะนะ บางทีเขาก็ซื้อมา มีเพื่อนผมคนหนึ่งแต่ก่อนไม่มีจะกินหรอก อยู่ๆก็ร่ำรวย มา แล้วก็ซื้อรถเบนซ์มาคันหนึ่ง ปรากฏว่ามันต้องทำห้องเก็บรถเบนซ์มัน รถเบนซ์มันต้องขับเป็นในห้องเป็นตู้กระจก อ่ะแต่ไม่ได้ติดแอร์นะ เป็นตู้กระจกเป็นกลัวฝุ่นโดนแล้วก็ปิดคือทำห้องอย่างดีเลยผมว่าเฮ้ย มึงซื้อเบนซ์หรือมึงเช่าพระเครื่องมาวะ คือมึงซื้อมาขับหรือมึงซื้อมาบูชาวะ เนี่ยบางคนเขาก็รักของเขาอย่างนี้ไง ใช่ป่ะ <laughs> โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมก็อยากเล่าให้ฟังว่าแบ่งแยกกันไปหน่อย ตอนนี้พรรคก้าวไกลแสดงจะเป็นฝ่ายค้าน ฝ่ายรุกกับกลายเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรับเลยผมก็งงในประวัติศาสตร์ชาติไทย ฝ่ายค้านโดนจ้องจับผิด โดยจ้องโดนจ้องตรวจสอบ โอ้โห มันมีด้วยเหรอวะรัฐบาลสบายสบายไปเลยเบิร์ดเบิร์ด ชิวชิวกันไปเลยนะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ที่นี่คือบึงราชนก นะครับบึงนี้อบจ.ดูแล ก็เป็นบึงใหญ่แล้วก็มีถนนรอบเย็นๆเขาก็มาวิ่งกัน มาออกกำลังกายกันนะครับส่วนสวนเรือนแพ นั่นเทศบาลดูแลก็จะแบ่งกันดูแล ดูแลกันไปนะครับก็ดีแต่ตรงนี้มันเปลี่ยวหน่อยเพราะมันมันมันใหญ่แล้วก็มันเปลี่ยว ก็ต้องเย็นๆนะพอได้ต้องวิ่งกันเยอะๆหลายๆคน ถ้าวิ่งคนเดียว มันก็น่าจะอันตรายหรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้นะ โอเคแล้วก็มันก็มีบึงบึงมันก็มีตัวเหี้ยเหี้ยมันก็อยู่ในบึง ใช่ป่ะ แต่โชคดีที่เหี้ยมันกลัวคน เข้าใจไหม เหี้ยมันยังกลัวคนเลย ถ้าเหี้ยมันไม่กลัวคนมันอันตราย นะมันเห็นคนมันก็หนี แต่เราก็กลัวเหี้ยผมก็กลัวเห็นมันเดินผมก็กลัวเห็นมันเดินแบบ ช้าๆนะโอ้โหบทมันวิ่งนะปุ๊บเดียวยิ่งกว่างูเร็วยิ่งกว่างู แต่ดีนะมันกลัวคน เอาครับนั่นคือเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับเราต้องแยกแยะกันหน่อยเวลาเราเสพข่าวแล้วเราก็อย่าไปอินกับมันมากดูให้หลายๆช่องดูท็อปนิวบ้างดู Voice ที วี บ้าง ดูไทยรัฐ นิวบ้าง อมรินทร์ทีวีบ้างอะไรบ้างก็ดูให้มันหลายหลายช่องคะเข้ากันไปนะครับผม ขายของหน่อยครับ อันนี้หนังสือที่ผมเขียนขึ้น เป็นเล่มที่สามสิบเจ็ดของผมนะ Pocket Book อ่ะ ขายราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิต เล่มนี้จะเป็นหนังสือสายมูนะครับ ควรจะมีไว้คู่บ้านนะ เพื่อจะทำให้จิตใจแบบแข็งแกร่งแน่วแน่สำหรับพวกจิตตกควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้ มันมีกรรมวิธีหลายต่อหลายอย่างอยู่ในนี้นะครับ เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทนะ เงินก็ไปเข้ากองทุนอิสระพล ดูแลผู้ยากไร้หลักมาเร่ร่อนครับ ติดต่อผมได้สามช่องทางครับ ทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ฟังจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ ดูคลิปดูโฆษณาหลังคลิปนี้ด้วย แล้วก็ช่วยซื้อของผมด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆครับวันนี้ขอท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน